ให้ขายรองเท้าคือใจไง
ดีเนาะเปิดเอาเต้นใหญ่ไว้เนาะถ้าเอาเต้นน้อยนี่มันมีที่อยู่อะเนาะ
ปิวไปเนี่ย
อยู่ไปเลยอ่ะ แค่วันตามไป สามแสน
เต้นน้อยเนี่ย
เฮ็ดงานกันยกออก หรือว่าตั้งไว้นี่ สามแสนนี่เมื่อเลยหรือว่าตั้งไว้นี่ เจ้า
เนี่ยพอตั้ง
บอนึกว่าเฮ้อเลย
เต้นน้อยอย่างนี้นะ
ไหวแล้วว่าน้อง เตรียมต้มแล้ว เตรียมต้มนะถู
เนี่ยของแม่ป้าแม่ป้าพอมันจะเอามาเป็นอะไร
เออ
แต่เหมือนกันนั้นนอนตัดเหมือนกัน มันจะสำคัญที่สุดกับตอนปีน ปีนมันจะหัวลมปัดก็ได้ อันนี้จะปีนนะพอนะเจ้านี่นะ กระดาษข้างแรกมันเป็นสี่เหลี่ยมจะก็เท่ากับปีนนึงออกมาเป็นสี่เหลี่ยม ปีนที ทีละจัน
อ่ะอันนี้อันนี้สามเหลี่ยมละเนาะ
เจ้านี่นะ
อ่ะฮะ
อ่า
โอเค
นี่แล้วนะแล้วก็ปีนไปแหม
เออ
ปีนพึ่งไปแหม
เออฮะ
พึ่งไปแหม
เออ
เนี่ย เนี่ยเจ้า พึ่งไปแหม
อันนี้ยังสี่เหลี่ยมจ้ะ
ยัง นี่นะ
อ่าฮะ
อ่าแล้วก็ปีนไปแหม
โอ้โหอ่ะ
เนี่ย ปีนไปแหม
เอ่อตึงบดเขาอย่าสีหลอบหลับภาพ
เจ้า พอปีนอีกปุ๊บ ปีนกลับพื้นมาแหมเนี่ยมันมีสองจันอยู่นี่ก็
น้องเอาถุงหยอดเลยเหรอ
เจ้า อย่าพึ่งนะ อย่าพึ่งปิว อันนี้เป็นสามเหลี่ยมใหญ่แล้วนะพี่ มันจะต้องเอาเป็นสามเหลี่ยมใหญ่แล้วนะ สามเหลี่ยมใหญ่ปุ๊บนี่จะเป็นสี่เหลี่ยมแล้วเจ้า เจ้า ลงลงลง ลงลงนี่นะเจ้าเป็นสี่เหลี่ยมแล้วนะเจ้า เขาจะให้มันเป็นสี่เหลี่ยม แต่ลมมันบ่อำนวยเขา ลมมันไม่อำนวยความสะดวกของเรา นี่คือเป็นสี่เหลี่ยมนะเจ้า เป็นสี่เหลี่ยมแล้วนะนี่นะ อันนี้เสร็จแล้ว เสร็จแล้วปุ๊บกับพลิกขึ้นมาสอดเข้าไปอีก
อ๋อ มันจะมีอุปกรณ์นี่อีก
อ่าฮะ นี่นะเจ้า นี่นะเจ้า
อ๋อ
นี่เจ้าตุงไส้หมูนะเจ้า
เสร็จแล้วเจ้าขอบคุณขอบคุณมาก
เสร็จแล้วเจ้า
ๆ ขอบคุณที่ติดตามรับชมเจ้า บ๊ายบาย